โอ้ยรถคันนี้มันตุนน้ำมันอีกแล้ว
พี่มาดูเลย
ชอบตุนน้ำมันจริงๆเลย
พี่มาดูรถตุนน้ำมันเนี่ย
สวัสดียามบ่ายครับ
พี่มาดูรถตุนน้ำมันดิ
เออ
มาดูรถตุนน้ำมันดิ
เฮ้ย
รถตุนน้ำมันแบบไหน
เมื่อคืนขับไปไหนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
น้ำมันเมื่อวานยังเต็มถังอยู่เลย
เติมน้ำมันวันละห้าร้อยห้าร้อยวิ่ง เอาเที่ยวกัน
เอาใหม่ไว้ข้างหลัง
ฮะ เอ้า เปลี่ยนยางใหม่เหรอ
บอกหน้ามันเปลี่ยนมาวิ่งสองเที่ยวเลย
บอย ทำไมไม่เอานิ้วใส่ข้างหลังอ่ะ
นี่นะถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้ว ถูกแล้วครับ
ทำไมไม่เอายางใหม่ใส่ข้างหน้า
ตัวนี้ ถ้ามันอยู่ข้างหลังมันจะได้สองปี ก็กล่าวว่าชุดนั้นหมดชุดนี้ไปอยู่นั่น มัน วนเวียนกันอย่างนี้ครับ
โอ้ยไม่ใช่หรอก
ใช่
แบบไม่กี่เดือนเนี่ย
ฮะ ไหน ฝั่งโน้นก็ น่าจะได้จบฤดูกาลอยู่
ฝั่งโน้นนะ
จะจมให้มันตะกุยฝั่งนู้นเยอะๆเยอะหมดเร็ว
ไปไปดูบ่อนะครับ เป็นยังไงป๋าไทย ขุดเป็นสระไหม โอ้เป็นรูปร่างไหมพี่
โค้งสวยงามมาก
<laughs> โอ้ พอไปวัดไปวาอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ แต่ต้องพัฒนาฝีมือไปอีกครับ ยังไม่ เป็นเท่าไหร่
สระท้องตอนบอก
ฮะ
สระท้องตอนบอก
<laughs>
โอ้ยสั่งให้ไก่เว้ย
เฮ้ย แกกำลังเรียนรู้ ต้องให้กำลังใจกันหน่อย
โชว์โชว์ รถผมใส่น้อยๆรถบริษัทใส่เยอะๆ
น้ำเพียบเลย
มีน้ำไหมล่ะเก่ง
ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แจ๋วอยู่
พี่มันโหลดเลย
ก็โหลดแค่นี้แหละ
ไม่ยิ่งแกถ้าแกล้วงลึกอ่ะแกจะแกจะวัดได้แค่อย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะไม่ได้ทำงานแล้ว ได้แค่ เราไปออกแรงไปปลายอ่ะ แกล้วงลึกเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเออ
เก็บงานยังขอบสระยังไม่ได้เท่าไหร่ครับ ก็ต้องเรียนรู้ไปอีกครับไม่มีปัญหา
นี่น่าจะวันนึงน่าจะน่าน่าจะผ่านเนี่ย
ขนาดนี้ ฮะ
นี่วันนึง
ไหน
เนี่ย
ดินนะ หมดดินนะ เออไม่หมดหรอก
โทษ
หมด ทำยังไงจะหมด
ไม่นะงานนะ
ฮะ
งานหมดทีแล้วว่าพรุ่งนี้จะ
หมดบ่ หมดที่เทบ่
น่าจะพรุ่งนี้วันนึงน่าจะหมดทีแล้ว
ทำไมล่ะ ตอนนั้นเต็มแล้วบ่
ยังครับ
แล้วเทตรงไหนกันนี่
เทปลายาง
แล้วใครเทข้างนอก
ไม่รู้เหมือนกันผมกลับมาก็เห็นแต่เขาเทข้างนอกเต็มแล้ว
เออ
ก็ปล่อยต้อมมั้ง
รถไถก็มันดันอยู่ข้างนอกเอง
ไม่ได้เทกับเขา ตรงนั้นมันงานตายตัวเนาะ
บ่
แต่ว่าระบบมันเร็วทั้งร้อยสี่สิบเลย
โอ้เดินมาทำไมอ่ะ โอ้ ใส่ดินได้สวยครับขนาดนี้แจ๋วเลย สวยงามมาก
สวยงามเดียว
นี่ให้ช่างวินมาดูให้ดีกว่ามั่งนี่ อาการโหลดนี่ ผมว่ามันต้องคลายอะไรสักอย่างแหละ เพราะว่า ปกติมันไม่โหลดขนาดนี้นะ อันนี้โหลด แรงเลยครับ โอ้ ใครมานั่งด้วยนะ น้ำมันมีนะ เติมไหม เติมน้ำมันบ่ น้ำมัน มีบ่ ไม่เติมบ่ เมื่อเช้าเติมกี่กะลอน
ไปนอนเดียว เดี๋ยวนี้กลับบ้านเดี๋ยวพอเอามอเตอร์ไซค์ไปให้เมีย
ฮะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปให้เมีย
เอามาใส่ให้เมีย เอาให้ทำไม
คันนั้นก็จะไปแล้วคันแดงน่ะ
เอาใครเทข้างนอก ฮะ
สองคัน
เทข้างนอกนะ
นอกไหน
ตรงนั้นน่ะที่รถไถดันน่ะ
ต้อมเลย
กี่เที่ยวตรงนั้น
สิบเที่ยว
แมนโบ ไม่ใช่เยอะกว่านั้นบ่
ไม่รู้ นี่แหละ
เทไก่อาม
เจ๊แต่นู่นอย่างเดียวแล้วมั้ง เจ๊แต่
ไปนู่นกี่คน สาม
อันนี้มันเสร็จแล้ว
เหยียบบอยเหยียบ โอ้ลงไปเอาข้างล่างได้เสยครับดินนี้ เออใส่ดินแบบนี้สวยเลยโอ้ขนาดขุดลึกอ่ะดินยังสวยเลยครับ <coughs> เหมือนหน้าดินเลยอ่ะ โอ้ป๋าอย่าเดินป๋า โอ้ยป๋าเนี่ย ตักดินอย่าเดินเวลาตักดินอ่ะ เอาเอาเอา เดี๋ยวพาเดินดูครับ ต้องมี บางทีผมต้องมาขับให้เกดูอ่ะ ให้เกดูว่ามันต้องทำยังไงก่อนเปิดหน้างาน นี่ดูอ่ะ ครับ ถ้า ขุดแบบเนี้ย งานจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีที่ให้ขุดนะครับเพราะว่าเราขุดได้ไม่สวยเนี่ยเพราะนั้นก็เป็นแอ่งเห็นไหมนะ <coughs> สโลปขนาดนี้ได้แล้วเราเดินมาฝั่งนี้เราก็ถากลงถากลงถากลงก็ได้อยู่ แต่ว่าขอบข้างเนี่ยเน้นหน่อย ขอบข้างเนี่ยเน้นให้สวยๆนะเนี่ย อันนี้มาเป็นแอ่งพอตรงนี้เป็นแอ่งปุ๊บ ตรงนั้นก็สูง แล้วมันเป็นไปได้ยังไงอะทำไมมันไม่เสมอกันเนี่ย ถ้ามันเสมอกันมันถึงจะสวยครับ ก็ อันนี้ไม่เป็นไรครับก็ต้อง คือต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ตัว พี่ไทยเองแกก็ ไม่เคยมาอยู่ในหน้างานแบบนี้นะครับ ธรรมดาครับ โอ้เร็วครับเร็ว จวดเลย ผ่อนคันเร่งหน่อยป๋าผ่อนคันเร่งหน่อย <coughs> เอ้ผมว่ามันมันต้องมีตรงไหน น้ำมันจ่ายไม่สะดวกแน่นอนสักที่แหละ มันต้องมีอ่ะ ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งแหละ โอ้ ใส่ดินครับ เร็วครับเรื่องเร็วไม่ต้องห่วงครับจวดอย่างเดียวเลยครับ จวดจวด อ๋อไป อู้ อู้ใส่ดินเยอะเลยนี่ อู้ อู้รถไม่แรงอยู่ยากครับ โอ้จานโอ้ควันดำเลยครับ อู้ อู้ เนี่ย เหมือนน้ำมันมันจ่ายไปไม่ ไม่เต็มที่เท่าไหร่อ่ะ ความร้อนก็ไม่เยอะนะครับความร้อนปกติไม่ขึ้นครับ เนี่ย หรือมันเป็นกับปั๊มโซล่ามันไม่สู้หรือเปล่าฮะ กรองอากาศก็เปลี่ยนแล้วกรองก็มีแค่ ลูกนอกลูกเดียวครับลูกไหนไม่มี ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนขับแล้วถ้ามันโหลดก็เราก็ผ่อนอ่าผ่อน เขาเรียกว่าผ่อน control อะเบามือหน่อยครับสมมติว่าเราฟังเสียงมันมันโหลดปุ๊บ เราก็ปล่อยมือนิดหน่อย ถ้าเราดึง arm แล้วมันโหลดเราก็ปล่อย arm นิดหน่อย ค่อยๆดึงมาครับ อ่าเราต้องฟังเสียงรถด้วยครับ โอเคครับขนาดนี้ก็ เดี๋ยวพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่งเองครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมเอาอะไรไปให้ช่างเสือก่อน สลักคานหน้ารถไถครับ สวัสดีครับผม ฝาก